มาโครงการที่5อีกสักคลิป นะครับไปดูหน่อยนิดหนึ่งอย่าว่าลุงตุ้มมาถ่ายแต่โครงการที่5นะครับเพราะว่าโครงการที่5เนี่ย เพิ่งปิดโครงการไปแล้วก็สมาชิกเข้ามาอยู่พร้อมๆกันหลายหลังนะครับเข้ามา ทำสร้างบ้านสร้างกระต๊อบพร้อมกันเยอะหลายหลังก็เลยต้องมาดูนิดนึง ว่าเขาทำอะไรกันบ้างแปลงนี้แปลงของน้องโชคกับน้องแตงครับ ฝนไม่ตกนะครับวันนี้หลายวันแล้วล่ะก็หยุดไป ลุงตุ้มมาตั้งแต่วันพฤหัสวันนี้ก็4 วันละ ไม่ตก นะฮะมาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้าง เนี่ยเขามาอยู่ท้ายสวน บรรยากาศดีๆนะครับพอท้ายสวนเนี่ย เขามาทำกระต๊อบ นี่ น้องแตงกับน้องโชคเขาทำ กระต๊อบ ปูเสื่อน้ำมัน เอา นี่ก็ทำด้วยมือเขาเอง <laughs> แล้วก็ โบนัสหนูช่วยอะไรเขาลูก คนสวยได้ช่วยอะไรบ้าง ช่วยเป็นกำลังใจพ่ออย่างเดียวเลยใช่ไหม
ช่วยกำลังใจ
เดี๋ยวไปซื้อเสื่อน้ำมันมาปูใช่ไหม
ครับผม
แต่จริงๆถ้าข้างในเนี่ยไม่ต้องปูก็อยู่ได้ละไม่โดนฝนสาดก็โอเคละ หมดก็ไปเท่าไหร่ ตั้งแต่หมดไปเท่าไหร่คนจ่ายเงินเนี่ยหมดไป นะ
7,000
หมดไปเท่าไหร่ เนี่ยเป็นกระต๊อบไม้นะครับไม้ก็เป็นไม้แบบไม้แบบไม้ ที่ก็ซื้อมาตามร้านขายไม้โดยทั่วไปอะล่ะแล้วแต่หลังคาก็เป็น PU อ่ะดูสิ <laughs> ไฮโซมากเลยหลังคาเป็น PU 1 นิ้วนะฮะก็ ดีทำแล้วก็แล้วกัน ก็อยู่กันได้เนาะ
อืมค่ะ
โชคดูขอดูข้างในนิดนึง
ครับผม
นี่นะครับเขาซื้อที่มาถึงเดือนแล้วยัง
น่าจะประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนเนี่ย
วันที่9นี้ จ่ายงวดแรกครับ
อ๋อ ผ่อนธนาคารเขาตกลงเขาให้ผ่อนเดือนเท่าไหร่
เอ่อ
ตั้งแต่เดือนเท่าไหร่
เท่าไหร่เนี่ย
เดือนเท่าไหร่5,700มั้ง
5,700เพราะกู้น้อยกู้ไม่เยอะกี่ปีเนี่ยผ่อนกี่ปี
ถ้าตามเรทธนาคารประมาณ25
25 25 ปีเหรอ
ถ้าตามเรทธนาคารนะคะ
อายุน้อยแต่ไม่เป็นไรพอเรามีโบนัสมีอะไรต่ออะไรมี อะไรก็เอาไปกบแต่ดอกเบี้ยมันจะได้ไม่เยอะเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยโชค
ครับผม
ผมจะบอกคุณนะเดี๋ยวแนะนำนะว่าเนี้ย คุณกั้นผนังอย่างเงี้ย จริงๆคุณต้องปล่อยต้องตัดอย่างนี้แล้วก็ปล่อยชายมันลงไปฝนเวลาฝนมันสาดมันน้ำจะได้ลงไปข้างล่างเลย ไม่งั้นมันก็ไหลเข้านี่ ใช่ปะ
อืมใช่
ต้องซอยมันซอยให้มันนั้นแล้วก็ปล่อยแล้วไหลมันไหลลงมันเวลาฝนสาดขึ้นมามันจะได้ไหลลงไปไม่งั้นมันก็ไหลย้อนขึ้นมาบนนี้
อืม
ข้างบนนี้ไม่เป็นไร คุณแก้วข้างบนนี้ให้มัน นี่มันเป็นแผงพาเลทเก่าใช่ไหม
ใช่ใช่
แผงไม้เก่าข้างบนเนี่ยสูงหน่อยก็ไม่เป็นไรปล่อยมันลงมานิดนึง เนี่ยตรงนี้เลื่อนมาลงอีกนิดนึงนะเลื่อนมาลงมาทั้งแผงเนี่ยแหละแต่ตัดตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้ชายมันลงไปข้างล่างเลย
อืมพูดง่ายคือถ้าเกิดฝนมันไหลมาก็ให้มันไหลลงไปตามน้ำ
ฝนสาด ใช่ให้มันไหลมันปะทะไหลไปอันนี้มันจะไหลเข้าบ้านเราฟัง
เออ ผิดพลาดตลอดเลย
ไม่เป็นไรผิดพลาดครั้งนี้ครั้งต่อไปก็ไม่พลาด
ใช่ใช่ใช่
เอาทำไปไม่ทำเราก็ไม่รู้เนี่ยว่ามันต้องทำยังไงใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ตกลงเดี๋ยวแก้ไหมแก้ดีกว่าไม่งั้นสาด เพราะฝนสาดมาด้านนี้อยู่แล้วฝนมันมาด้านนี้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
คุณนั่งกันไม่ได้เลยริมๆยังไงมันก็เปียก
อ๋อ
เพราะว่ามันไหลย้อน ไหลขึ้นมา ใช่ไหม อ้าวแก้วเนาะ
ครับผม
<laughs> มาดูนิดนึงอันนี้เขาก็ มุงหลังคาอย่างดีเลยแล้วผนังแล้วใส่หน้าต่างไหมน้องแตงใส่ปะ ฮะ หน้าต่างไม่ได้มีประโยชน์
ก็เดี๋ยวดูอีกทีค่ะมัน
เออใช่ใช่
หน้าต่างไม่ได้มีประโยชน์นะ
ต้องดูคือหลักๆคืออยากให้ลมเข้า
ถ้าเราจะกันฝนสาดได้อะไรได้นะไม่มีปัญหาเลยหน้าต่าง เอาลองแก้วเนาะ
ครับครับลุงครับ
นะแวะมาดู
ครับผม
แวะ อย่าหาว่าลุงตินะลุงมาแนะนำเฉยๆนะ
ค่ะ
เอออย่าลื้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 อ
คนสวยยิ้มอยู่เนี่ย เดี๋ยวมาเป็นนางเอกช่องลุงตุ้มโอเคไหม ใช่ไหมอายุเท่าไหร่นะปีนี้
13ค่ะ
ปีหน้าก็12ดิ <laughs> เด็กรับมุกไม่ทัน ปออะไรแล้วนะม
ม.1 ค่ะ
ฮะ
ม.1
ปีหน้าก็ป.6 <laughs> เด็กจะโกรธเอาไม่รู้ ไปเดี๋ยวไปดูแปลงอื่นบ้าง
ครับ
เดี๋ยวไปดูแปลง อาจารย์ชนิการนิดนึง ไปเรียบร้อยนะก็อยู่ กันแบบ อย่างเงี้ยทำไปอย่างน้อยที่สุดก็มีกิจกรรมอยู่กับครอบครัว ลูกๆเขาได้มาช่วยจับนิดจับหน่อยก็ยังดีดีกว่าจะ ไป ติดเกมหรือว่าไป นั่งแชท อะไรที่มัน ไร้สาระมาอยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ยดีกว่าโดยเฉพาะแปลงนี้ครับมีกิจกรรมให้ทำนะ พื้นที่1 ไร่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะเยอะมาก ครับเยอะมาก เนี่ยดูน้องสองคนเนี้ยเวลาเขา ทำบ้านเสร็จแล้วต่อไปก็กิจกรรมที่จะลงเรื่องการปลูกต้นไม้ปลูกผักทุกอย่างนะเขาไม่เป็นเดี๋ยวตุ้มค่อยๆเทรนเอาว่าการที่จะทำอินทรีย์เนี่ยคุณต้องใช้อะไรบ้างการเริ่มต้นจะต้องทำยังไงและอยู่กับมันยังไง ซึ่งไม่ได้ยากครับขออย่างนี้ให้มีใจเท่านั้นเอง เคาะประตูเรียกก๊อกก๊อก บ้านอาจารย์ชนิการ เนี่ยฮะมีประตูเรียบร้อยบ้านนี้เรียบร้อยละนะครับ เอาหมามายัง
ยังไม่เสร็จเลยลุงตุ้มก็เลยไม่ได้มา
เนี่ยนะครับ วันก่อนที่ถ่ายคลิปให้ดูเขาสร้างไว้แล้วตกลงก็เป็นบ้านอยู่หรือว่าเป็นเก็บของอ่ะ
เก็บของด้วยก็อยู่ได้ด้วย
เอา อยู่แบบมีความสุขเห็นบอกว่าน้ำมีปัญหากำลังไล่เคลียร์อยู่เพราะว่าตัดหญ้าเมื่อวาน
ลุงตุ้มพอดีว่าถ้าคนงานว่างถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรอ่ะมันจะมีกิ่งสะเดาของบ้านข้างๆอ่ะมันหักอย่างใหญ่เลย
อ๋อตัด
หักล้มมา
มันหักล้มลงมาฝั่งเราฝั่งสวน
อ๋อครับ
แล้วมันมีน้ำตรงนี้
แล้วก็มันมีน้ำขังตรงนั้นมันไหลมาจากบ้านเขา
ของเขาอ่ะมัน
อ๋อครับ
มันทำยังไงได้บ้างอ่ะ
เดี๋ยวแก้เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวเบี่ยงลงออกท้องนาเลย
ได้
เดี๋ยวเบี่ยงเดี๋ยวจัดการให้มีปัญหาก็บอกแล้วกัน
มันซึมออกมา
ค่ะ
นะ
ว่านึกว่าเอาดินมาถมอะไรอย่างเงี้ยจะได้สั่ง
ถมมันกันได้แล้วของเขาจะไหลไปไหนล่ะ
ไม่มันซึมออกมาหาเรา
มันซึมมาค่ะ
มันมีคันกันอยู่แล้วแต่ว่ามันซึมออกมา
มันซึม
น้ำทิ้งเขาหรือเปล่า
จากบ้านเขาอะค่ะมัน
ตรงนี้ไม่มีบ้านคนนะ บ้านคนอยู่นู้นเลยนะ
เนี่ยมันซึมมาลงต้องลองดูได้
อ๋อครับ เดี๋ยวดูให้ไม่เป็นไร
มันจะซึมมาแล้วมันก็จะไหลลงบ่อตรงนี้ค่ะ
น้ำทิ้งจากไหน
เป็นน้ำ
เดี๋ยวขอเวลาสักนิดนึงนะเพราะว่าลูกน้องทยอยไล่
ได้ ค่ะ
แก้เรื่องระบบน้ำเพราะว่าทุกแปลงเวลาตัดหญ้ามันก็จะมีปัญหาว่าไปโดนวัสกิจโดนสปริงเกอร์
อืม
มีปัญหาอะไรก็แจ้งแล้วกันแต่ตรงช่วงนี้ไม่ต้องรดน้ำนะผมดูว่าเพราะว่า ผมให้ปิดระบบน้ำไปเลยระบบน้ำรู้ไหมปิดยังไง
ติดเป็นอยู่ไหม
ตัวกลางบิดไปที่ตัวกลาง คือถ้าเกิดซ้าย auto ขวามัน manual แล้วตรงกลางก็ off ไว้เนาะ ช่วงนี้ไม่ต้องเพราะว่าดินเนี่ยน้ำ
มันชื้นอยู่
มันชื้นมันคือมันซึมเข้ามาในพื้นดินเราหมดละ ปีนี้ไม่ต้อง
ลองทดสอบดูเมื่อเช้าว่าไม่ได้เปิดมานานหลายวันมันก็เลย
ย้ายที่อยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> ได้ที่อยู่แล้วโอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
ท่อมาทำอะไร
สายไฟ เดินไฟ จะเดินไฟ
เดินไฟบ้านใช่ไหม อ๋อเป็นบ้านอยู่เลยเหรอแล้วนอนนี้ป่ะคืนนี้
ก็อยู่ไม่นานเนี่ยลุงตุ้มก็ทำกับข้าวอะไรได้นะ
คืนนี้นอนนี้ป่ะ
เปล่าว่ามันมีหมา
พรุ่งนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้มา
อ๋อเหรอ
เนี่ยลุงตุ้มนั่นไงมันจะตกลงมาแล้วก็น้ำก็จะซึมมาจากข้างหลังมันไหลมาเป็นแอ่ง
อ๋อเดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวเบี่ยงมันลงท้องนาไปเลย
ได้
ไม่เป็นไรน้ำตรงนี้บอกกันแค่นั้นเองเพราะเราพอคนมาอยู่ถึงจะรู้เวลาตอนที่เราทำสวนเราก็ไม่รู้ว่านานๆเราเข้ามาดูแลทีหนึ่งใช่ไหม
อืม
ตรงนี้ทำเพิงอีกสักหน่อยไหมเพื่อที่จะ
อ๋อหนูว่าจะเอาอะไรนะ ผ้าสแลก
สแลนขึงเอา
ค่ะ
ได้
สีที่มันมีอยู่ที่อยู่ตรงนี้
ครับเอาของที่มีอยู่ใช้ไปก่อนแล้วตั้ง เพราะสแลนก็ดีมันจะได้ไม่กวนพวกต้นมะม่วงอะไรพวกนี้ไงมันรับแสงได้ด้วย
เนี่ยค่ะหนูว่าแหมหนูกำลังจะตำส้มตำตรงนี้
เลี้ยงลุงตุ้มปะ
เดี๋ยว <laughs> ดูสิ
เอ้ยมะละกอแบบที่สวนสาใจ
จ้ะอันนี้หนูหนึ่งลูกเนี่ยหนูก็ชิมเดี๋ยวสักเย็นๆค่อยกลับก็ดู
เออไปเอาไปเอา
มีความสุขดีอยู่ตรงเนี้ยเย็นๆแล้วก็เออ
ใช่ไหม เออเราก็เห็น
ใช่ค่ะ
หลังๆนี่ไม่ค่อยได้คุยกันไม่ได้มาลุงตุ้มก็มา
ใช่แล้วหนูก็ไม่ค่อยได้มาด้วย
เออไปเปิดตอนนี้เปิดโครงการ6กับโครงการ7อยู่
เหรอ
ใช่
อ่า
เคลียร์อยู่ ว่างจะแวะมากินข้าวด้วย
ค่ะ
<laughs> ลุงตุ้มอาศัย กินของลูกบ้านเนี่ยดี
อยากได้ปาล์มลงอีกแต่ยังไม่มีตังค์
<laughs>
เออชอบเริ่ม
อย่าพูดคำว่าไม่มีตังค์อย่าพูดคำว่าไม่เดี๋ยวมันจะไม่มีเออตังค์มันมีเยอะมีน้อยก็ต้องมี
เออมีตังค์น้อยมีตังค์น้อย มีตังค์น้อย ปลาก็เริ่มโตละ
ปลา คืออย่างนี้นะอาจารย์ปลาเนี่ย ปลาเราไม่ได้ซื้อปลาหมันมาปล่อยให้คุณ
ปลา
เป็นปลาธรรมดาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสักพักมันออกลูก
ค่ะ
เมื่อกี้นี้ผมปลาที่สวนคุณนายนุช
อ๋อ อืม
คุณนายนุชผมปล่อยไว้ให้200ตัวเขาก็ถามนะว่า
อืม
ทำไมเขามีปลาเล็กปลามันออกลูกไง
อืม
มันออกลูก
หนูหา
จะ
หนูหากุ้งฝอยมาปล่อยไม่มีเลย
กุ้งฝอยต้องรออีกหน้าหนึ่งและใกล้ๆหน้าหนาวนะ
เหรอคะ อยากเอามาปล่อยมันจะได้
ให้หมดฝนก่อนกุ้งฝอยค่อยปล่อยไม่งั้นเดี๋ยวมาก็ไม่รอด
อ๋อ ค่ะ
นะ
ปลาเดี๋ยวไปดูปลา
เยอะปลาก็เยอะอยู่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยยังไม่ต้องปล่อยหรอก
ค่ะ
อาจารย์เอารอก่อนให้มันออกลูกออกหลานเพราะว่าเราไม่ได้กินมันอยู่แล้วใช่ไหม
จ้ะ
เออเดี๋ยวมันออกลูกมาแล้วเต็มสระเลยล่ะ
อืม
ไปแวะมาเยี่ยมลูกค้าก็ดูกันไปเรื่อยๆมีอะไรก็บอกนะ
ค่ะ
มีอะไรก็บอก ไม่ต้องเกรงใจโทรศัพท์หาลุงตุ้มได้ตลอดนะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีคนงานใหม่ที่เป็นเรื่องของสวนที่แล้วก็ เป็นงานช่างด้วย
อ๋อ
เป็นช่างคุณสามารถที่จะใช้แบบเขาออกเหล็กเชื่อมเหล็กอะไรได้เลยมันเป็น แต่เขาจะประจำอยู่ที่โครงการ7แล้วก็จะมาเสาร์อาทิตย์จะมาเทคมาดูแลลูกค้าวันธรรมดาจะอยู่ที่โครงการ7
อืม อันนี้โครงการ5แล้วโครงการ 6นี่อยู่ไหนอะ
โครง การ6อยู่ใกล้ๆอยู่ด้านหลังเนี่ย
อืม
โครงการ6มันเป็นบ้านพร้อมที่ดินส
บ้านลุงตุ้ม
ามหลัง
สร้างเรียบร้อยหมดละ
กำลังสร้าง
หลังเท่าไหร่คะลุงตุ้ม
1,950,000
1.9 ล้านพร้อมที่ดินทั้ง
พร้อมที่ดิน 200
ที่ดินนี่ประมาณ 200ตารางวาพร้อมบ้าน
ใช่ทั้งบ้าน เอาเราอยู่สวนเราไม่ต้องไปอยู่บ้านหรอก
อยู่นี่แหละดีละ
บ้านเราก็มีละใช่ไหม
เออ <laughs> เดี๋ยวมีเงินก็ค่อยสร้างหลังใหญ่
ใช่
ลุงตุ้มนั่นนี่ใช้งบเท่าไหร่คะ
หลังของน้องจอยใช่ไหม
ใช่สวยอยู่สวยดี
ไปดูของคุณนายนุชได้ยัง
หนูเห็นแต่ลุงตุ้มโพสต์
คืออย่างเงี้ยบอกว่าของน้องจอยเนี่ยมันชั้นเดียวของคุณนายนุช2ชั้นราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
ราคาต่างกันแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง 3-4 หมื่นเท่านั้นคุณไปดูของน้องจอย
ลุงตุ้มถึง400,000ไหมคะถึง
ที่ไหน
เนี่ย 400,000
ไม่ถึง
นะคะ
ของคุณนายนุชยังไม่ถึง 350,000 เลยไปดู
อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็ยังไม่ถึง350,000เลยเนี่ย
นี่ประมาณ 300,000
300,000
ใช่ของคุณนายนุชก็ประมาณ 350,000 ลองไปดูแล้วกัน
อืมค่ะ
นะมีอะไรก็บอก
ค่ะ
นะ เดี๋ยวไปดูแปลงพ่อใหญ่ตั้มมั้ง ฝั่งนี้ก็บ้านน้องจอย ช่างก็กลับไปหมดละ เพราะมันเย็นละ ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะเนี่ยลุงตุ้มก็เดินเลาะดูบ้าน ของลูกบ้านเดี๋ยวไปดูบ้านคุณตั้ม สวัสดีครับ
ค่ะ
พ่อใหญ่ตั้มอ่ะ ช่างไฟฟ้าโทรหาไม่รับสาย
อ๋อเขาว่าอยู่ว่าช่างโทรมา
ช่างไฟฟ้าโทรหาไม่รับสายเดี๋ยวเขาจะทำของคุณนายนุชแล้วก็มาทำที่นี่ด้วย
อ๋อ
เนาะ ทำอะไรเนี่ยทำอะไรมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ทำอะไร เพิ่งมา4 โมง
อ๋อ
เมื่อเช้าพาลูกไปซื้อของอยู่เมื่อเช้าน่ะ
อ๋อครับ จากแต่ละคนเป็นคุณนายเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นชาวสวนกันหมดแล้ว <laughs> นี่คุณหนูเพียรครับแปลงใหญ่ที่สุดในโครงการ5ของลุงตุ้ม ลุงตุ้มเลยจำเป็นต้องดูเพราะว่าเขาย้ายเขามาอยู่ใหม่ๆเขายังไม่รู้จักคนไม่รู้จักคนพื้นที่เมื่อคืนนี้ลุงตุ้มก็พา สมาชิกของโครงการหมู่บ้านโครงการ5เนี่ยไปงาน บวชลูกชายผู้ใหญ่บ้าน หมู่2นะครับก็พาไปแนะนำให้รู้จักกัน เขาจะได้รู้จักกันมีอะไรจะได้พึ่งพาอาศัยหรือว่ามีอะไรผู้ใหญ่บ้านก็จะได้ช่วยดูแลเพราะ สมาชิก อบต.ที่นี่ก็รู้จักกันแล้ว พอรู้จักกันแล้ว นะลุงตุ้มก็ถ่ายให้ดู ว่าเขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างในวันหยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดไหมพรุ่งนี้หยุดไหม
พรุ่งนี้หยุดค่ะ
พรุ่งนี้หยุดมาสวนอีกป่ะ
มาค่ะ
มาสวนเดี๋ยวผมจะโทรบอก ช่างไฟนะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ เข้ามาแล้วก็จะให้เขาทำอะไรก็ทำรายละเอียดก็บอกเขาก็แล้วกัน เนาะ
เขาบอกเขาจะไปจับปลาไหนไม่รู้
ไปไหนไปสวนผมป่ะ ตั้มจะไปจับปลาที่ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไม่รู้จะเอาตรงไหน
เอาสวนผมนี่สวนสาใจอ่ะไปดิ เอาไหม
เอาเลยเดี๋ยวดูน้องมาน้องจะมาหรือเปล่า
หรือจะเข้าสวนผมเลยไปจับชะโดเอาไหม
โอ้โห เดี๋ยวถ้าน้องว่างพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเข้ามาเดี๋ยวพามา
อ้าวโอเคที่แรกลุงตุ้มว่าจะกลับกรุงเทพวันนี้ไม่กลับละอยู่สมาชิกอยู่กันหมดเลยนี่เพราะพรุ่งนี้มันวันหยุดใช่ไหม
อ่า
เราก็เห็นว่าเอ้ยไว้กลับกรุงเทพวันนี้ดีกว่าพรุ่งนี้มันวันหยุด เราก็บอกเฮ้ย สมาชิกอยู่กันหมดแทบทุกบ้านเลยอ่ะ
อืมครับ
เพราะว่าเขาหยุดงานกัน
วันนี้ก็มา3 โมง 4 โมง ช่วงเย็นๆหน่อยมา
หลังนี้เสร็จแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูเคยถ่ายให้ดูแรกๆเสร็จแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์นะยังไม่สมบูรณ์ แต่บอกให้ว่าได้บ้านเลขที่แล้วนะ
เจ้าครับเจ้า
ฮะ
สุดยอด
ได้บ้านเลขที่แล้วนะครับนี่บ้านเลขที่เท่าไหร่31หรือ33
34ครับ
34เหรอ
ใช่34
34โอเค
34อีกแต้มเดียวก็ถูกหวยพอดีเลย24 42เออ
เออ
เสียดายจัง
อยู่
ซื้อทันก็น่าจะถูก
<laughs> อ่ะ ถ่ายกันให้ดูครับเดี๋ยวคลิปจะยาวไปละขอบคุณนะครับที่ติดตามลุงตุ้มวันนี้ 50,000 กว่าคนละ 50,000 กว่าผู้ติดตามละดีใจจริงๆนะครับดูลุงตุ้มแล้วกดติดตามลุงตุ้มด้วยนะ ขอบคุณครับ